พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของทางร้านทอง ในลาดทุ่งสงค่ะแรกสิบห้ากรกฎาคมปีหกเจ็ดที่ว่านายสิทธิเดชค่ะได้เข้ากันไปในร้านทองนี้แหละค่ะทำที่ว่าอีมาซื้อทองสองบาทแล้วก็พอเขาหยิบสร้อยมาให้แลก็ช่วยได้และกันเล่นนี่ไปแล้วกันนี่ไปกบดานอยู่แถวปลาอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเก้าเดือนแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค่ะโรงพักทุ่งสงนี่ค่ะได้ประสานไปยังตำรวจที่ภาคเหนือค่ะหลังจากรู้ว่านายสิทธิเดชนี่ค่ะอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาวิ่งราวชิงทองสองบาทที่ร้านทองในเทศบาลเมืองทุ่งสงนี่ค่ะไปกบดานอยู่ที่ประนันประสานตำรวจประนูแล้วก็สามารถจับกุมตัวได้ค่ะถึงกาพอเล็กแต่ว่าเขาก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะแรกว่าเก้าเมษาอาที่ร้านทองนี่แหละค่ะในลาดทุ่งสงนะค่ะนะกาพฤติกรรมนี่ค่ะมันขับรถเครื่องมาตันปูฟังค่ะแล้วกระโจดไว้ที่ซอยข้างๆแล้วกระชายอาแมดบิดปิดหน้าแล้วก็เดินกันมาที่รามอ่าแล้วกาที่ตำรวจนี่ค่ะสอบปากคำนี่แกก็บอกว่าแกนี่อ่าเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบสามหมื่นกว่าบาทแล้วก็เครียดแล้วก็แค่รถมาในลาดตุงทรงเห็นร้านทองนี่มาไม้คนและก็คนแก่อยู่ก็เลยเอารถไปจอดไว้ข้างๆและก็ทำที่ว่าเข้าไปซื้อทองอ่า สองบาทใช่ไหมคะแล้วก็ก็เอาซอยหนึ่งบาทสองแสนไม้เลยพอมาถึงกระจกได้แล้วก็วิ่งขึ้นรถนากานะแล้วไปค่ายได้แปดหมื่นไปนอนที่สุราษฎร์คืนหนึ่งแล้วก็อาศัยรถก้องผักปวกไปกันที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก่อนที่จะถูกจับกุมตัวได้ค่ะนี่ไปได้เก้าเดือนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ถูกจับได้เรียกแต่ว่าเขาก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะนะอาตีร้านทองตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ฟังนะคะนะอันก็เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค่ะก็สามารถติดตามจับกุมได้ถึงว่าจะลบหนี้กันไปกี่เดือนนี่ค่ะแต่เขาก็ไม่ได้อามืดนะคะท่านผู้ฟังก็จับได้ฮันเด็กแต่ว่าค่ะผู้กับพันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเหลือนค่ะผู้กับโรงพักทุ่งสงค่ะกานำทีมอาไปทำทำทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเองที่ร้านทองจุดเกิดเหตุค่ะนี่ก็เอาข้าวนี่มาบอกกับพี่น้องและก็ต้องบอกว่าโดยเฉพาะร้านทองต่างๆระมัดระวังกันได้มากๆค่ะว่างนี้หญิงทองแพงๆเหลานะคะนะอันกับฝากกันไว้กันค่ะพี่น้องฝากกดติดตามในช่องทางที่เติ้นอาแล่อยู่กันค่ะช่องทางไหนก็ติดตามกันพี่น้องค่ะ